สวัสดีค่ะบุญธรรม
สวัสดีครับ วันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ จะมาแจ้งข่าวเรื่องตัวเลขแนวทางของครูบาวัดถ้ำผีหลอกนะครับ
แจ้งข่าว
ปกติจะนัดกันมื้ออื่นนะครับ จะไปวันอาทิตย์จะไปขอโชคขอลาภที่ต้นกระบกผาเสวยภูพาน
มื้อนั้นเฮาอั่นมื้อเฮาไปขอเลขขององค์หญิงย่านาคีเนาะ
ครับ
มันได้สองสี่เก้านะคะ เอฟ ซี แล้ววันนี้ตัวเลขขององค์หญิงย่านาคีนะคะก็มีคนถืออยู่เด้เพราะว่าเอ่อบางคนก็คือเลขหกกับเลขเก้าเพิ่นปิ้นลงมาเพิ่นก็เลยโชคดี
อ๋อมือไปแก่บน
แมน
อ๋อ
องค์หญิงย่าเพิ่นให้มาสองงวดติด
เมื่อนำ อืมอืม
เนาะเมื่อนั้นก็
แต่ว่างวดแรกเขาตรงๆนะครับสองหกนะครับงวดที่สองนี่เป็นเก้าสองสี่
ค่ะ มี เอฟ ซี ถามว่าองค์หญิงย่านาคีกับครูบาเพิ่นอยู่วัดเดียวกันบ่เพิ่นถาม
อยู่วัดเดียวกันครับอยู่วัดถ้ำผีหลอกนะครับ
อืมก็คือองค์องค์หญิงย่านี่ถือว่าอันคนมีโชคเพิ่นมีโชคอยู่สองงวดเนาะคันไผบ่เอาเก้าเป็นหกก็อาจจะบ่ได้แต่ว่าคนที่เขาเอาก็คือได้อันนี้ก็มันขึ้นอยู่กับดวงเนาะพี่น้อง
ครับ เพิ่นให้กลับหัว
แม่น
<laughs> เพิ่นบ่ให้ตรงๆครับแนนอยู่ประแสงมันกลับหัวมันก็ได้โชคไปนะครับได้สี่หกนะครับ
แต่ว่าประแสงถึกเด้เมื่อวานนี้เนาะ แล้ว แล้วเมื่อนั้นน่ะที่เฮาไปอ่ะครูบาเพิ่นก็นัดวันที่แปดแม่นบ่
แน่นครับกา
เจ๊ตังก็ได้แจ้ง เอฟ ซี ไปเนาะ
แม่นอยู่ครับครูบาก็ว่าจะไปวันอาทิตย์ใช่ไหมปกติครูบาถ้าเพิ่นเดินทางมาเพิ่นจะมาวันอาทิตย์ จะมาขอโชคขอลาภเป็นวันอาทิตย์นะครับ
บางบางคนก็ว่าอันหลังหวยออกแล้วมาบอกพี่น้องตอนที่ว่าตัวเลขของครูบาเข้านะคะที่ว่าเพิ่นให้สี่สองศูนย์นั่นเจ๊ตังลงคลิปไปแต่ดนแล้วเด้ไอ้ทั้ง YouTube แล้วก็เพจนะคะทั้งสองอันเลยแต่ว่าบางบางท่านอาจจะบ่เห็นเนาะแต่ว่าเฮาก็ขอแจ้งในตรงนี้เด้อว่าเฮาลงคลิปก่อนที่เลขสิออก
แม่นนะครับครูบาให้ครั้งแรกคือสี่สองศูนย์นะครับเพราะว่าตอนนั้นบุญธรรมเนี่ยเป็นคนโทรไปก็จะบอกตรงๆก็คืองวดที่สองบ่ได้เดินทางไปกับครูบาเพราะว่าครูบาบุญธรรมนั้นบ่อยู่บ้านนะครับบุญธรรมมันไปทำธุระหม่องอื่นนะครับครูบามันก็ไปตามอยู่เถียงนาก็มาตามอยู่บ้านก็บ่ได้เจอบุญธรรมก็ได้ไปก็เลยถามโทรถามครูบาครูบาได้เลขตัวใดครูบาเพิ่นก็บอกว่าสี่สองศูนย์
อืม ค่ะแล้วบัดนี้ก็คืออันก็ถือว่าเข้าบัดนี้ตัวเลขของครูบาหลังจากหันเฮาก็ไปหาครูบาเนาะครูบาเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแม่นบ่
แต่ ครับ ครับ แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
เพิ่นฝันว่าจั่งใดอ่ะเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่
งวดผ่านมาบ่ครับ
งวดนี้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีมีคนที่เป็นคนรูปร่างใหญ่ๆดำๆน่าจะเป็นอยู่ผาเสวยภูพานนะครับเพิ่นมาบอกนะครับเพิ่นเอามอไซค์มารับครูบา
ค่ะ
ไปชั้นหันชั้นนี่จังซี่แหมครับ ไปกินอาหารจังซี่แหมครับ
อันนี้คือผีผีมาจากไสเกาะ
ผาสวยภูพานที่ต้นกระบกเห็นไหม
หมายความ ผีนี่ผีนี่ได้ตามมาจากต้นกระบกคือเก่า
แม่นครับ
มาเข้าฝันเพิ่น
ครับ เพราะว่าครูบาเพิ่นว่าเพิ่นจำได้แบบนี้
ค่ะ
คนผู้นี้จำได้ว่าอยู่จุดนั้น
หมายความว่าผีผู้เก่าที่เคยให้โชคนี่แม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อเพิ่นก็ตามมา
แม่นตามไปรับ แต่ว่าส่วนมากครูบาเพิ่นบอกนะครับ
ว่าจั่งใด
เพิ่นเพิ่นบอกว่าพวกผู้ชายเพียงแต่มารับให้ไปชั้นหันชั้นนี่ไปกินนั่นกินนี่จังซี่แหมครับ แต่ว่าคนบอกดีๆจะเป็นแม่ยิ่ง เป็นแม่ยิ่งนะครับเพิ่นมามาบอกบอกตัวเลขนะเพิ่นจะโซกันมากหรอก
ผู้ชายนี่ก็คือเป็นผีผู้ชายผู้ผีผู้ชายนี่คือจะไปรับครูบาแล้วก็เอ่อเอิ้นมากินกินหั้นกินนี่นำกันระหว่างซี้เด้เนาะ
แม่นแม่นครับครูบา ครูบาเพิ่นเล่าให้ฟังแบบนั้นตามความฝันเพิ่นนะครับ
บัดนี้งวดนี้ครูบานัดวันที่แปดเจ้าคือว่าสิบอก เอฟ ซี บอกว่าจั่งใด
ก็แจ้งข่าวว่าครูบาเพิ่นติดธุระเพิ่นไปบ่ได้นะครับ
เพิ่นโทรมาว่าจั่งใดแหน่
เพิ่นโทรมาเพิ่นก็บอกว่า มื้ออื่นจะไปธุระที่บ้านจังซี่แหมครับ อีกอย่างเมื่อคืนเพิ่นก็มาเข้าฝันคนเก่านี่ล่ะผีคนเก่าเนี่ยรูปร่างใหญ่ดำๆนั่นน่ะมาเข้าฝันบอกว่าบ่ต้องไปเอาก็ได้เพิ่นบอกว่าจั่งซี้เพิ่นเอาเอามาให้แล้ว
ที่แรกเพิ่นว่าสิไปวันที่แปดก็คือเป็นมื้ออื่นวันอาทิตย์นี้เนาะ
แม่นครับจริงๆก็มื้ออื่นนะครับวันที่แปด
บัดนี้เพิ่นเลยโทรมา
แม่นครับ เพิ่นก็มาบอกว่าติดธุระบ่ได้ไป เพราะว่าครูบาได้แล้วเลขเพิ่นมาเอาเลขมาให้แล้วจังซี้แหม
อืม ได้เลขแล้ว
แม่น
ก็เลยสิบ่ไป
แม่น
อืม
ก็ผู้อยู่เป็นผีผาเสวยนั่นแหละผาเสวยภูพานนั่นแหละผู้เก่าน่ะที่เคยขี่มอไซค์มารับเพิ่นนั่นแหละผีผู้นั้นก็ขี่มอไซค์มาบอกบ่ต้องไปก็ได้จังซี้แหม
ค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาคือเก่าบ่
แม่นขี่มอไซค์มาคือเก่าตามที่ครูบาเล่าให้ฟัง
อืม
เพิ่นก็บอกว่าบ่ต้องไปก็ได้ เอาเลขมาให้แล้วเพิ่นว่า
อาจจะเป็นหน้าฝนเนาะเพิ่นย้านเราลำบากตากตำคันไปนั่งเอาก็อาจจะบ่ได้เพราะว่าถ้าเบิ่งพยากรณ์อากาศคือช่วงนี้คือฝนสิตกเด้พี่น้องเพราะว่า
ครับ ก็บ่แน่นะครับ
ฮะ
ก็บ่แน่นะครับถ้าฝนบ่ตกครูบาเพิ่นอาจจะไปก็ได้ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันวันที่แปดนะครับมื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์ที่แปดมันก็เหลืออีกหลายมื้อนะครับ
อืม
อาจจะเป็นหลังวันพระวันหยังซี้
อืม
ครูบาถ้าฝนบ่ตกเนี่ยเพิ่นอาจจะมาก็ได้นะครับ แต่ความฝันของครูบาน่ะเพิ่นบอกเมื่อเช้านะครับครูบาโทรมาหาบุญธรรมเพิ่นบอกว่าได้แล้วเด้อเด้เขามาให้แล้วบ่ต้องไปก็ได้
ตัวใด
เพิ่นบอกว่าศูนย์เก้าตัวเดียวก็ถามครูบาครูบาเพิ่นบ่ให้สามตัวบ่ให้ให้ตัวเดียว
ให้แค่นี้
แม่นครับศูนย์เก้าตัวเดียว
ตัวเดียว ป้าดเพิ่นให้แค่ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวเด้พี่น้องสามตัวก็บ่ได้แม่นบ่
บอกถามครูบาเพิ่นบ่ได้บอกสามตัวบ่ครูบา บ่บอกเพิ่นบอกแค่สองตัวเพิ่นว่า
กูเธอได้สามตัวเด้
ครับอันนั้นอันนั้นเพิ่นไปขอแบบอันนี้มาเข้าฝัน ตอนนั้นที่เพิ่นไปทำพิธีเอาก็คือเอา ของกินของหยังไปถวายอยู่ต้นกระบกใหญ่เห็นไหม
อืม อืม
จะมีพวกน้ำแดงพวกผลไม้
อืม
พวกขนมหวานใช่ไหมครับ ไปถวายเพิ่นแม่นไปถวายเพิ่นบัดนี้ก็เพิ่นจะบ่ทาบ่อันนั้นดอกครูบาเพิ่นจะแปลกแปลก
ของหวานของคาว แปลงรูปเลย
รูปจะเห็นตัวเลขเลย
ใหญ่บ่ต้นกระบก
ไงครับแบบสองคนกอดปุ่มหุ่มพุ่นนะครับต้น
ปาดใหญ่ปานนั้นบ่
แม่นครับต้นกระบกไงเลย
อืมบุญธรรมเคยเห็นเนาะ
เคยไปครั้งแรกไปกับครูบาตอนไหนศูนย์เก่า
อืม
ไปครั้งแรกก็ได้เลยครั้งที่สองครูบาไปตามบ่เจอ บุญธรรมอาจจะอยู่ด้านทางนอกนะครับเพิ่นเอาบ่ได้โทรหาเพิ่นก็ไปเลยเพิ่นว่า กับลูกศิษย์เพิ่น
ค่ะ อันนี้ก็ถ้าแม่นว่าเฮาได้ตัวเลขมาถ้าแม่นว่าเลขเข้านี่จะเป็นงวดที่สามเนาะสำหรับต้นกระบอกที่เฮาไปถ่ายเนาะ
งวดที่สามครับ แม่นครับเพราะว่างวดแรกมันศูนย์สี่เก้ามันก็เข้าศูนย์เก้างวดที่สองก็สี่สองศูนย์ก็เข้าสองศูนย์
งวดนี้ได้มาแล้ว
งวดนี้ ได้มาแล้วครูบาว่า
ค่ะ
ศูนย์เก้าตัวเดียว
อันนี้ก็คือผีมาบอก
แม่นเพิ่นก็ขี่รถมอไซค์มาบอกบ่ต้องไปก็ได้เพิ่นบอก
อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายบอก
ผู้ชายครับ
เนี่ยเปลี่ยนคนได้บัดนี้เนาะ
สิแม่นต้องเพราะว่าผู้ชายขี่มอไซค์มา
อืมแสดงว่าผู้ที่เคยเอิ้นกินบัดบัดนี้เอิ้นกินงวดนี้เอิ้นกินแล้วก็บอกเลขไปในตัวได้งวดนี้
ครับ แม่นครับแม่นครับ
ปกติผู้หญิงสิบอกเราว่า
แม่น
งวดนี้มีการเปลี่ยนแปลงคือเป็นผู้ชายบอก
เป็นผู้ชายขี่มอไซค์มาบอกฮอดวัด
เก้าศูนย์
ศูนย์เก้า
โอ้ศูนย์เก้าพี่น้องเว้าผิด
ศูนย์เก้าตัวเดียวมันว่า
อืมศูนย์เก้านะคะแต่ว่าผู้ชายบอกก็บ่แน่ได้มันอาจจะเป็น
นี่
ห้าศูนย์เก้าหรือหกศูนย์เก้าก็ได้อันนี้เจ๊ตังตีเองดอกพี่น้องนะคะ
ก็ให้ตีเอา ไกตีเอาเองนะครับ
ค่ะ
แต่ครูบาเพิ่นก็แจ้งข่าวมาบอกบอกว่า มื้ออื่นวันอาทิตย์บ่ได้ไป
สรุปนะคะ เอฟ ซี นะคะวันนี้นะคะเจ๊ตังก็ถามบุญธรรมเพราะว่าเจ๊ตังไม่ได้รับโทรศัพท์เด้อเพราะว่าครูบาจะติดต่อกับบุญธรรมนำโชคนะคะแล้วก็เลยให้บุญธรรมเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะคะว่าครูบาแจ้งข่าวมาว่ายังไงเนาะสำหรับใครที่ ติดตามแล้วก็รอคอยตัวเลขของ เอ่อผีผาเสวยภูพานหรือว่าตัวเลขจากครูบาเลขนั่งเอาเนาะ อ่ะสรุปตัวเลขค่ะบุญธรรม
ครับ สรุปตัวเลขกับเพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นก็บอกศูนย์เก้าตัวเดียว กะถาเบิ่งอีกเด้อครับเพื่อเพื่อครูบาเพิ่นฝนบ่ตกครูบาเพิ่นบ่ติดธุระมันสะดวกเพิ่นอาจจะเดินทางไปก่อนวันที่สิบหกก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเลขความฝันของครูบา เพราะว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนะครับเพิ่นก็เลยโทรมาบอกบุญธรรมเมื่อเช้านะครับ
อืม ก็เอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ขอบคุณคุณท่ามหลายๆนะคะ ที่เพิ่นมาเว้ามาเล่าสู่ฟัง เพราะว่าถือว่าเป็นการแจ้งข่าวนะคะ ตัวเลขของ เอ่อวัดถ้ำผีหลอกนะคะ ต้นกระบกเด้อพี่น้องผีผาเสวยภูพานขอบคุณคุณท่ามหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับก็ขอให้โชคดีนะครับ เพราะว่า ถ้างวดนี้เข้าศูนย์เก้าก็จะเป็นงวดที่สามนะครับ แต่ครูบาเพิ่นบอกว่าจะให้ไปเรื่อยๆ ภายในต้นกระบกภูพานนี่นะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ